จุดกล้องเลยพี่น้อง กล้องเลยเลย โอ้ โทษโทษโทษ ปาด ดิ้นจน กล้องขันบ่แน่นแล้วพี่น้องเอ้ย กล้องเงยเลยครับ ก็ใช่บ่ใหญ่ปานใดเด้อ สองโลนี่ ปาดดิ้นบักอย่างแห้งพี่น้องจนกล้องแงนหน้าแท้แล้วว่ากล้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ชะโดครับชะโดตัวแรกมาแล้ว หลุดครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่อ่ะ โอ้ อุ้ย โอ้ย เห็นบ่อ่าครับพี่น้องอีหยะคือบ่อ่าล่ะ เห็นบ่อ่าวะ โอ้ยหลุดครับพี่น้องเอ้ย เห็นคือบ่อ่า โอ้มันขัดตัวปลาดินแห้งมันขัดตัวนี้ โอ้เห็นตีพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวงัดไม้กันครับ โอ้ย เอาครับพี่น้อง <laughs> ยิ่งปลาโดตัวนึงหลุดมาพี่น้องเอ้ยเห็นว่าใบแท้มันเจ็ดปลาไป ของไปติดอยู่ กับเหมครับ ขุนพันเตาอยู่ฟังคุณครับ โอ้โห ได้ยักตัว โอ้ยปลาโดใหญ่ตัวหนึ่งไหมพี่น้องเอ้ยตัวน้อยหนึ่งสันว่า ปลายังตัวหนึ่ง ปลากาดำอ่ะ ปลาเพี้ย <laughs> พานเตาอยู่ฟังคุณพี่น้องเอ้ย ว่าสิลอยขามไปบ่กล้าไปเลยนี่เดี๋ยวให้พานเตาลงมายิงอุ้มนี่พี่น้องนี่ เป็นอุ้มสุดครับนี่ ปลาอย่างละบัด เดี๋ยวยิงพุ่มนี่แล้วก็จะไปกินข้าวดอกพี่น้องเอาคือบ่ถือป่ามาลงมานำ ก็ลอยขามมานี่รถดัวยิงแล้วไหม อุดอุ้มนี่แล้วก็สิขามมานี่รถดัว เดี๋ยวพานเตายิงอุ้มนี่ก่อนพี่น้อง เอาครับพี่น้องลอยมาหาพรานเต่าอยู่ไหนครับโอ้ย อุ้มนี่บ่มีหอดปลาแม่นติ ปลาบ่มี โอ้ได้ยิง ตัวเดียวครับ เอ้ยสอง สามแม่บ่ได้สามเทีย ตัวหนึ่งหลุดพี่น้องเอ้ยลูกเหมไอ้ ไอ้เจ็ดปลาไป ไปติดอยู่กับเหมนี่เนาะ พรานเต่าได้ตัวเอ้าโชว์ ปื้อ <laughs> โอ้ บักสามกิโลพอแล้วนี่ แม่นปิ้งตัวนี้แล้ว <laughs> ปิ้งตัวนี้กินเลยปิ้งตัวนี้กินเลย
เก็บซ้ำคนว่ะ
เออ อัศจรรย์พี่น้อง
มีปลาเพียครับปลาเพียตัวนึง
เออเดี๋ยวปลาเพี้ยหน่อยตัวนึง เกือบซ้ำฝ่ามือวะ โอ้แถวนี้ปลาเพี้ยปลาเพี้ยตัวบ่ใหญ่หรอก โอ้ปลาโดสามโลบ่อยู่หรอครับนี่
สามโลกว่า
เออพ่ออมอยู่ในแอวพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตัวตัวที่แรกเอาไปหอยไว้แล้วครับหอยไว้พูนอยู่ มองที่แรกคุณ ปลายังละบอล จ้างว่า ไปพี่น้องเดี๋ยวลอยน้ำขามไปขึ้นบัด ไป กินข้าวบัด เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่หมองกินข้าวเลยครับ ไป ห่วย ลอยไหวบ่ล่ะ <laughs> พายปลา <laughs> พายปลาเก็บผักบุ้งหมดโว้
ไม่ออกเลย นี่ยอดงามเลยอวบเลยครับ
กินก็ปิ้งปลาโดสิ
กับปีกโด
ไป มาครับพี่น้องบัด นี่แหละครับผลงานมือนี่ เฮ้ย พูดพระเอกเตา ดึกของไงเลยมือนี่พี่น้องเอ้ย บ่สิสี่กิโลสิว่ามันสิสามโล
สาม สามโลกว่าสี่โลแล้วครับเอ้า
ประมาณนั้นแหละเออบ่เดี๋ยวตะสั่งมันเนาะ
ตีเฉลี่ย สี่โล
ตัวนี้ก็สิ บ่ฮอดสามโลสิแล้วน้อยตัวนี้สองโลกว่า ห้วย โอ้รถไถพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิดังไฟ ปิ้งปลากินข้าวแล้วครับพี่น้อง ปิ้งตัวใดห้องตัวใหญ่นี่บ่
เอาตัวนี้เลยเนี่ยตัวสี่โลนี่อีเสียบว่ากินสองคนเบ็ดว่าสองคนอ่ะ
พี่ ปิ้งปลาโดพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตดังไฟครับ ไป ไปพี่น้องสุกแล้วบัด มาเหลียงเป็นตะแสบคักว่ะ ได้อมไว้เรื่องงานนี่
อ่า
<laughs> ไป สองคนเข็ดแขนพี่น้องเอ้ยมือนี่ คักขนาด
นี่แหละเขาเรียกว่าแขนแขน
ปลาเด็กบองก็มี ห่อเขาบ้านออกมาอยู่ โอ้เดี๋ยวห่อเขาพี่น้อง เกียร์เอาไปเปิดใส่ได้เกียร์ เอ๊ะเอ้ยปลากระโดดไหม คักขนาด
โดนผักบุ้ง
มาพี่น้องบัด
นี่ครับ
พร้อมลุยครับ
อุดมด้วยโปรตีน เนอะ
ปลาแดกบอง
เรือครับ
ปิ้งปลามันๆครับปลาโด ว่าสิปิ้งตัวใหญ่แหละแต่ว่าโอ้ย พี่กินโอดอก ตัวนี้แหละคักแล้ว
ฮะ ลงมือนะ
มาพี่น้องพร้อมลุยแล้วครับ
คำแรกกันนะ
ปลาแดกบอง ผักกระโดนผัก บุ้ง ใส่ เบ้ยคักขนาดพี่น้องใส่ครับนี่ มันตุยๆเลยนี่ จำเกียร์บ่จำปลาแดก อ่า บ่อมเด้อ ฮ้อน
เสียบพี่น้องเลย
เอาครับพี่น้องกินไปกินมากกับอิ่มแล้วครับ บ่เบิดครับ ที่เก็บไปให้แมวแล้วครับบัดนี้ โอ้มีหอดหญ้าบัด
แต่เสียดายเดี๋ยวบาทเนี่ยโอ
โอ้ย้
พูดละ
คันที่เอาไปให้ แม่ยิ่งกินเขากะติปิดกระบูนเนาะพี่น้อง ที่ไปให้แมวแล้วครับพอดีกับเลี้ยงแมวไว้ย้อน
เออตอนไหม
ฮ่าฮ่า
ก็มากินให้เบิดไม่ใช่โอม
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว โอ้ยว่าจะขึ้นต้นไหนอีอย่างนี้กะทินรงห้องมาบัดนี้ เอาครับพี่น้อง กินแล้วก็สิแซวนี้แล้วครับบัดนี้ ขออนุญาตเข้าบ้านแล้วครับ เออเฮ้ยคนละ ปลาก็จะไปจิ้มจุ่มว่าตัวพันเตาวามาแรงนี่
จิบจุ่ม
ว่าหลุดสี่กิโลแล้วตัวนั้น เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังไม่พอกันไหม ขอบคุณหลายๆครับที่เขาเบิ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอกันไหมคลิปหน้าครับ
เออ
ไปเข้าบ้าน
อม